Lean with it, down with it, hit the fucking stop with it. No need to you stop, then you hit the molly rock.
คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับ ชม
Baby in Yellow มันคือเกมอะไร เกมผีเด็กเหรอ แต่ดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเกมมุ้งมิ้งเปล่า ใช่ครับ น่ารักมากๆ น่ารักจนหน้าถีบเลยเหอะก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมอานิส The Bird Tech นะฮะ และวันนี้นะฮะผมก็จะมาเล่นเกม The Baby in Yellow เด็กใส่เสื้อสีเหลือง คืออะไรนี่ ไม่รู้เหมือนกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ไปอ่านรายละเอียดกันเลยดีกว่า โอเค ก็รายละเอียดนะฮะเขาบอกว่าใครเป็นผู้ควบคุมในฐานะพี่เลี้ยงเด็กคุณต้องรับมือกับเด็กเกเรบางคน อันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของคุณ แล้วใครเป็นผู้ควบคุม อะไรคือผู้ควบคุม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่างแม่ม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย ก็ไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า ไปครับผม โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะฮะ งั้นเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไปเลย โอ้โห นั่น เด็กตัวสีเหลืองนี่นาสีเหลืองตามชื่อเกมเลย มาในขอลองอุ้มดิ โอ้โห เสียงน่ารักมาก แป๊บหนึ่งนะ บันไดนี่คือชั้น2ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปเอานมให้นะ เขาบอกว่าให้ไปเอานม ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ย เขาจะให้เรารับบทเป็นพี่เลี้ยงนะฮะ โอเค เอานมเสร็จแล้วไป ปิดประตูเพื่อมารยาท มาแล้ว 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 กินซะ รอยยิ้มสุดบาดใจ โอเค กินเสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมเป็นธรรมดานะครับผม เพราะว่า ผมมีญาติที่เป็นเด็กทารกอยู่เหมือนกันเนาะ ให้พูดว่ายังไงดี ให้เรียกว่าจิมมี่แล้วกันเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่า อะไรดี เด็กบอกก็ไม่รู้ โอเค ตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ ผ้าอ้อม โอเค ตรงนี้ แล้วก็ ไปไหนละ อ๋อ อยู่ตรงนั้นเหรอ เมื่อกี้อยู่ตรงนั้น โอเค เป็นผ้าอ้อมตรงนี้เลยขี้เกียจไปละ โอเค เขาบอกว่าให้พาไปนอน ชั้น2ใช่ไหม ไม่ต้องยิ้มเลย ยิ้มแล้ว ดูท่าจะเข้าฝัน โอเค ขึ้นไปนอน โอ้ sorry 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 ขอโทษ ขอโทษ sorry โอ้ มี3ห้อง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ล็อก โอเค ห้องนี้ หรือเปล่า โอเค ใช่นะ ก็ นั่งที่เตียง โอเค ท่าสวยซะด้วย โอเค นอนนะคะเจ๊ ไปละ โอเค เขาบอกว่าให้ไปดูทีวีที่โซฟานะ โอเค โอเค ตอนนี้ จิมมี่ร้องนะฮะ ต้องเขาบอกว่าให้ขึ้นไปเอา โอเค จิมมี่มาแล้ว มาแล้ว ใครเปิดประตู เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ย จิมมี่ เอาไว้ ในตู้ ในตู้ นี่เสียงมาจากในตู้นะ หรือว่านั่นแหละ เฮ้ย ห้องก่อน ไม่ใช่ ล็อก เอ้า ทำไมมันอยู่ตรงนี้ โอ้โห ยิ้มเลยนะ ไปนอน เขาบอกว่าให้พากลับไปที่เตียงอีกครั้งหนึ่ง โอเค ไป อย่าร้องไห้อีกนะ เริ่มรำคาญละ โอเค ตั้งที่เตียงแล้วก็นอน โอเคนะ โอเค พยายามตั้งให้ แบบ สบายที่สุดละ ปิดไฟ โอเค ปิดประตู โอเค เฮ้ย เมื่อกี้ทำอะไร ได้ยินเสียงเปิดประตูนะ นอนได้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปสวนสัตว์ พาไปดูหมี ฮ่าฮ่า ไม่อยากนึกภาพเลย โอเค ปิดประตู ลงไปด้านล่าง หวังว่าจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เสียงกึ้งก้องนี่เสียง รอยเท้าเราเองนะ เสียงเท้าเราเอง ไม่ต้องถามนะว่าเพราะอะไร โอเค ก็นั่งดูทีวีชิวๆต่อ ไม่มีเสียงร้องไห้แล้วเนาะ โอเค มีคืนที่สองด้วย โอเค เอาไว้ part หน้าแล้วกันเนาะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ นี่ก็ 7 นาทีละ คลิปก็ 7 นาทีแล้วนะ โอเค ก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และสำหรับใครที่อยากเจอ จิมมี่ตัวนี้อีก ก็อย่าลืมติดตามคลิปของผมทุกๆวันด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมต้องเรียนออนไลน์นะครับผม ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยมากนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผม บาย